0.18 PUBG Mobile by เขื่อนคุงทีวี
เหมือนเสียงมึงลอย
intro กูอยู่ไหนอะ intro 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 ก่อน intro ก่อน
โทษดอก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่มาตุ้มมาโฮมกันที่เนินบ้านเฮา วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนหรือเป็นโคชกในการประกาศอัปเดต PUBG ครั้งนี้นะครับพี่น้อง หลายภาษาจัง
กูไม่เชื่อ
เอาเลยอันแรกอะไรต่อดี
อันนี้ของขวัญก่อน
รีบรีรับของก่อน
ของขวัญก่อน
ช่องขวดน้ำคงก็โดน
กูบอกว่าของขวัญ
ไม่มี อะไรเมาแล้วภารกิจเรื่องภารกิจแหละ อ๋อ ช่องขวดน้ำกูก็น่าจะบินใน50 วินะจำได้ ไหนๆก็มาแล้วมาอัปเดตแรกเลยกว่า
อีกที่ไหนดีกว่า
โอ้ภาพกากจังวะ
เฮ้ยมันอาจจะเอาไว้ของเขา
ทำไมภาพเป็นเงี้ย
เขาหมดที่มันเกิดนี้
แต่แล้วกราฟิก
อย่าบอกอะ
มันก็โอ้กราฟมึงอ่ะ โอ้มีนี่กันนะ ตาบอดสีแดง ตา
ตาบอดสีเขียวเลย
ทั่วไป อันนี้ต้องเปิด
ต้องงอนนี่คนหนังเองอันเนี้ย เนี่ยคนหนังเองอันนี้
ตา กูตาบอดสี
คือกันนะ เฮ้ยหมอสีแหละ
กูไม่ตาบอดสีไหม
วิ่เลย อะไรเนี่ย
ใสพอไม่มาก
ภาษา ปลอม
frame rate สูงอันนี้ต่ำอันนี้ต่ำไม่ได้
โอ้ยมึงยังตั้งค่าเหี้ยมึงยังไม่เป็นนั้นดี
ให้ HD กูรับไม่ได้ โอเคไปเนี้ยนะ
ก็มันกล่าว มันก็ เล่นได้แล้วชีวิตสี่คน
โอเคไม่เป็นงี้มันดูอัน HD มากเลย เดี๋ยวตาไป
ดี
training ก่อน training first person ไม่ได้นะ no เมื่อก่อนตอนนี้ทำไม่ได้รีวิวดี no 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 ขวดน้ำคุงโดนแบนนะ จากคืนคุงก็สั่งแบนเขา
โอ้ไม่เชื่อ
ดูดีใหญ่มากเลยดูใหญ่มากเลยหัวมันใหญ่ หัวมันขวดน้ำคุณเป็นไงบ้างครับคุณรู้สึกไงหลังจากช่องบินเป็นไงบ้างครับ ช่องบินแบบ
โอ้ยมัน
ลงไม่มี บินคือแบบดังไงดังจนบิน เขาแบบปลอมไหมมาเลยอัปเดตแรกเลยนะครับ เราก็ปืนที่ขวดน้ำคุงก็ชอบมากเลย และไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมถ้าเราเล่นให้ดู
ไม่ชอบวิน
หันขวามันชอบวิน94ทุกคน
ลืมไปเขาเพิ่มบ้องมาด้วย
เดี๋ยว ลดกราฟิกดีกว่า ลดกราฟิกก่อนลดกราฟิกกับคลาสสิกพอคลาสสิกพอโอเค โอเคธรรมดาไปก่อนธรรมดาไปก่อน
อ๋อนั่งไงทางนั้นนี่
อย่าบังสิเนี่ยไปหมดแล้ว
เมื่อกี้มึงรู้
กูเห็นแล้วไอ้ควาย
ไม่หยิบ
ช่องขวดน้ำคุงนะฮะโดนแบนนะแล้วก็สงสารเขา
ยิงเลย ก็ใช้ได้ แต่ก็แม่นอยู่นะ ไม่ตั้งค่า 2.7 นะ
มันไม่มีสองเจ็ดมันต้องห้าคูณสาม นี่ทุกคนอย่างนี้นะฮะ
ทำไม
วินก็ใส่เนาะ
ถ้าสะกดนะสะกดแยกอะ
ไม่มี อันนี้มันก็สี่เจาะหมวกหนึ่งแตกนะฮะเจาะหมวกสองไม่แตกนะฮะ
ถ้าสะกบแยกไม่ใส่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
สะกบแยก
วินแล้วไงต่อฮะ ไม่ใช่ไม่มีแค่นี้ไว้น้องบ่าว มาต่อไปก็ทดลองอีกเบอร์หนึ่งนะโอเคเลิกเบอร์เลยเดีย M Q บูดีกว่า เอคิวบูใส่ไม่ได้เอามินิก็ได้ อักดีกว่าอัก อักใส่ได้โอเค มันจะมีสโคปทั้งหมดอยู่นะ
ไอ้สโคปแยกนะ
เดี๋ยวตา
สโคปแยกไง
นี่คือสโคปแยกนะฮะ นี่ ศูนย์เล็งเอียงเนื้อปรับนี้ คนนิ่งไงนะ
ไว้สโคปอื่นใส่กันดิ
เอาเราคูณสี่ก่อน
ที่
นี่ก็สลับได้นะโอ้โหถือว่าดีถือว่าดี
เอาหลักสิ หลักสิ
อยากได้ sniper สักอันว่ะลองดิเสร็จได้ไหม sniper ที่ว่านั้นคืออะไร
ก็คือ A
ทุกคนก็จะรู้อยู่นะว่า SKS นั่นเองนะฮะเรารัก
โอ๊ยกาก M4 เดี๋ยว
M24 กันนะมาM24 ใส่ได้ดิวะ เฮ้ย M1 M24 ใส่ได้เอาตายแล้ว M24 ใส่ได้เฉย ช่างขวานะคุณจะโดนแบนนะ M24 ใส่ไม่ได้นะแต่ว่าไม่โดนแบนแล้วนะทุกคนถือว่าโหดมากเลย มันต้อง recoil โอเคเรียบร้อย ใส่คูณ8เลยดีกว่านะรอบนี้เรามาคูณ4มันกากเกิน นี่
โอ้โหเหี้ยมึง
กดไปเอ้ย
เพื่อนไอ้กล้องไอ้คุณเห็นมันบังไม่เปล่าวะ
คุณบังถ้าใช้คุณแบบมันน่ากลัวมันน่าจะบังนะ โอเคว้าวว้าว
โอ้โหยากอะนะ
อันนี้มันคูณมัน red dot ปรับ red dot ให้มันเร็วไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำงี้ได้ไหม เอ้ย
ทำไม
ยิง scope ใหญ่ก่อนเล็ง scope ใหญ่ ยิง scope เล็ก ทุกคนมันดีมันดีกับวิน94นะสองอัปเดตนี้นะ scope เอียงก็ นี่วิน94ก็นี่ scope นะฮะ โอเคตัดไปที่อัปเดตต่อไปเลยครับ
เอาแล้วป่าจะได้เข้าสนามไหม
โอเคครับต่อไปก็เป็นคลาสสิกนะฮะไม่ใช่ นี่มันจะเป็นห้องเนี่ยห้องเนี่ยห้องเนี้ย
ยิงเป็ดไปเร็ว
น่าไปยิงเป็ดกันนะฮะนี่ครับก็มีห้องนี้เนาะ แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ๆก็มีถ่ายรูปนะ นี่ครับปรับลบซูมขยายได้เนาะ หรือไม่ก็แบบเซลฟี่อย่างเงี้ยแบบหันตัว กดถ่ายรูป แล้วก็ save ในตัวสับนะ ภาพก็ไม่ดูไม่สวยนะดูภาพ นะโอเคแล้วก็ไปต่อปิดเลย เราจะมาฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันยิงเป็ดเอายิงเป็ดก่อน ยิงเป็ดต้องใช้ M24 ก่อ3ใช่ไหมเขาบอก M24 อยู่ไหนมา ขอบคุณครับ ต้องการลูกเจ็ดตั้งเยอะลูก นี่มีการประลองปืนนะมันเนี่ยหมดนี้มีการประลองปืนด้วย
ทำไง
นี่รู้ไหมทำไมไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยเนี่ย เอาเป็นสนามแข่งรถไง
สโคปพ่อมึง เฮ้ยได้เห็นตัวเก็ตหมุนดิ
หมุนบ้าอะไรเขาไม่ใช่หมุน
ฮะ
ทุกคนครับโทเค็นนี้เขาไม่เอาไว้หมุนนะฮะในหมดนี้นี่
เพื่อทำอะไร
เข้าไว้ตบหน้าขวดน้ำคุง
พูดไม่ออกเลยเอาพูดไม่ออกว่ะ
ข้ารู้หนาไว้ทำไร
เลิกทำอะไร
เดี๋ยวมันก็รู้คนเดี๋ยวเราไปยิงเป็ดโชว์กัน
อย่างแรกนะมึงใส่กระปุก
นี่ครับก็มีตรงนี้ด้วยนะ สามารถนั่งได้ นั่งดีกว่า
หยิบไก่
นั่งทำอะไร <laughs> นั่งทำอะไร นายทำอะไรอะไก่กินไม่ได้นะนาย กูอยากกินนะหัวกูนะ กินด้วยกินด้วยโอเคเย็น โอเคไปโก
ยิงเบ็ดไปใส่
ขอคุณเป็ดเอียง คุณเป็ด เดี๋ยวเราจะพามาดูนะว่ามันใช้ทำอะไรขอเอาก่อสามกับกระเป๋าสามดีกว่า เพราะเราอยากจะใช้ค่ากว่าน้ำคุง อ๋อก่อสร้างก็ไม่มีตายแล้วหมวกน้ำเลยทีเดียว ไปครับกระทะ เต็มยศเต็มยศ
ไหนเป็ดเดี๋ยวมึง
มายิงเป็ดกันเถอะ
ก็เขื่อนมันไม่เป็น
กลัวน้องมีสองใจ
กินไก่เหรอ
เล่นไงวะลืมแล้ว อ๋อนี่โทเค็น
แค่ไง 2 1เฮ้ยก็
ยิงเล่นไงอะ
นี่สิ
โอ้โห โอ้โหไอ้เด็กโอ้ อย่างงี้เลยเหรอ เดี๋ยว
ได้
เออ เฮ้ย
อย่าบอกคนละมันเลย
เฮ้ยเกลียดมากเลย
เสียตัวขึ้นไปฟรี
เดี๋ยวสิโทเก้นมันรีใหม่ได้ทุกคนไม่ต้องกลัวมันเสียนะ
อะไรถังอะนะ
เดี๋ยวเอาปืนกลสักอันดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในการยิงเป็ด โอเคมินิเอามินิ
ทุกอย่างยาก เพราะอะไร ฮะไอ้ก็บอกใหม่สิ
ฮะ
เมื่อกี้อะไรบางอย่าง
ก็ไม่มีอะไรนี่
อ๋อกระทะแบบโบ
เมากระตา
อะไร
นี่ใส่ของเต็มๆให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปยิงเป็ดก่อนดีกว่านะครับ ต้องใส่คูณ2นี่ถึงจะเห็นชัดเจนนะ เราว่าบางเขายิงเขายิงไงก็รู้กันอยู่นะ เดี๋ยวพามาดูแล้วกันยิงเป็ดก่อนนะฮะ
แล้วนั้นที่หวานไม่ได้
มันทำไม่ได้คือไม่ได้ ว่าให้เราแบบนี้เลย กูไม่ใช่M24นี่หว่าใช่เออใช่ กูอยากได้ คือมันจะเอาเข้าตาได้ ศูนย์เล็งเอียงดิ เออว่ะลืม เอ๊ะมันมีลบ10เฮ้ยมีอะไรลูกอะไร-10อ่ะไอ้ดำๆเหรอ ชิบหายละ
หมดเวลา
ไหนมาแล้ว no เขานี่คืออะไรอ่ะ ไอ้นี่เอาแต้มเหรอ กูต้องสู้อย่างเงี้ย นี่60แล้วตอนดำห้ามยิงอ่ะเนี่ย
ยิงยากเปล่า ไอ้มีไม่มีมีไหนนี่
มันยิงเพื่อนกูอีกแล้ว
มีแต่นี้ทำไมมีไม่มีอื่นหรอ ฮะมีแต่ไอ้เหี้ยนี่เอาเมียเราเลย
0ได้อะไร
ยิงเลย พี่
มันได้ของไหนวะงงอ่ะ
ยิงสิ
โอเคโอเคทุกคนแล้วก็ในโหมดนี้ก็สามารถมีภารกิจทำด้วยนะฮะ เนาะตัวต่อเพื่อนคนอื่น add เพื่อนได้นะฮะโอ้โหเชิญเพื่อนมาเล่นได้นะฮะ
โอ้ยไม่เล่นกับมึง
โอเคโหมดต่อไปคือนิรามาเนาะสามารถเล่นได้เลยจากออกไปข้างนอกนะฮะ โอเคกดเริ่มนะครับบ๊ายบายยังเอาตัดไปนิรามาครับ โอเคครับก็มาต่อกันเลยนะโอ้โหพายุทรายมาข้างหลังนะครับนิรามาเนาะเราก็มาลงที่เมืองใหม่ครับเมืองน้ำนะของนิรามาแล้วก็นี่รูนมีถนนเข้าไปแล้วนะเทเลอร์พาร์คก็มีถนนเข้าไปแล้วนะ โอ้พัฒนาจนได้นะโอ้ map ก็สีสวยๆเหลือเกินนะนี่ครับนี่โอ้
ตีบอล
สีได้เอ้ยใส่เอียนคนลงก็เยอะนะเมื่อกี้ลงมาแล้วนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเราหาวิน94กันเลยนะครับนะตัดไปตอนหาวิน94เจอครับโอเคนะทุกคนเราหาวินไม่เจอนะ หาไม่เจอจริงๆเราก็ต้องมาเล่นตรงนี้เมืองน้ำดูก่อนรีวิวเมืองน้ำไปก่อนเนาะ นี่ก็เป็นเมืองน้ำดำนะน้ำมันมาเปล่านี่เหมือนน้ำมันเลยนะดำๆอย่างนี้ก็โอ้ my god นะก็เหมือนทะเลทรายแต่แล้วตะวันออกกลางนะนี่ละมานี่ ตะวันออกกลางแต่ไม่ใช่แอฟริกาหรอกนี่ละมาคือตะวันออกกลางนะ เพื่อนได้ airdrop หรือ นี่เราก็ต้องมารีวิวนะก็เลยลงนี้นะแทนที่ลงเปกาโดไม่อยากลงอ่ะง่าย แล้วมิราโดเดี๋ยวค่อยไปหาดู part หน้าแล้วมิราโด part นี้ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนเนาะ ขับ buggy ก่อนนะมิราโดก็แค่ของธรรมดา นี่อะไร เฮ้ยตรงนี้ อ๋อของ เป๋าหนึ่งมาทำป้าง พายุทรายมันจะพัดเอาไหมนี่งงมากเลย น่าจะพัดตามวงนะมันทางนี้มันไม่น่าพัดหรอกเพราะว่าวงมันเข้าทางเราพอดี นะ โอ้แถวนี้บ้านเยอะนะบอกเลยใหญ่นะก็กว้างนะนี่กว้างอยู่นะ ก็ไม่เล็กนะ เสียงไม่เต็มว่าทำไม เมื่อกี้ก็ฆ่าหนึ่งศพนะ มาห้าวกับเราศพอะไรบอส เจอสกาโนสโคปเป็นไงเอ้ามีสโคปวะนี่ เมื่อกี้โอ้ยมีวิน94ด้วยตายแล้ว หาวิน94ไม่เจอเลยเขาได้กันแล้ว โอ้วิน94หาจากไหนวะนี่ ให้ปากหาเรื่องปุ๊บปุ๊บมาปั๊บ เดี๋ยวยิงลองยิงดูก่อนสิ โอ้โห เออว่ะ ยิงง่ายดีทุกคนก็ดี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  นี่รวดเร็วไว้นะ ดีดีดีไปไปไป เติมน้ำมันก่อนดีกว่า ทิ้งหาป้า สนุว่าฝั่งดาวมนจะดวงข้าวหล่น ฝั่งลำนำลมหนาว แล้วคนห่างหน้า อีกเหลืออัปเดตเนี่ยสุดท้ายมันจำได้เอ้ยมันเยอะนะมันมี P90 เดี๋ยวค่อยอัปเดตแล้วกัน เนาะโอเคครับเดี๋ยวไปเมืองรูนเนาะ ทุกคนครับนี่คือถนนใหม่นะมาจากนี่ถนน หลักที่ลาโคเบล่านะแล้วก็ไปรูนแล้วไปออกที่เอลโปโซเนาะ เราจะลองขับไปบนถนนนี้ดูนะถึงจะนอกวงก็ตามก็ขับนะ มา เอ๊ะมันจะขึ้นเขาไว้นะทางนี้ รูนบนเขาคนเนี้ย อันนี้วงมาแล้ววงมาแล้ว วงมันเหมือนจะเป็นพายุทรายไว้นะ เดี๋ยวเราจะลองให้ไปที่สูงให้เหมือนเมืองรูนดีกว่าว่ามันเข้าไม่ทันแล้ววงมันมาแล้ว โอเคเราจะลัดเลาะตามขอบวงไปเนาะไปดูเมืองรูนแล้วกัน เฮ้ยมันไม่มันเป็นพายุทรายไหมเนี่ย วงมันน่าจะไม่น่าเป็น ที่สูงมีไหนแถวนี้ ตรงนั้นมันเขาสูงเดี๋ยวพาไปดูเมืองรูนก็ได้ มันพายุทรายมันล้อมาแฮะ ตายตายตายขับนี้ตาย เดี๋ยวลองขับขึ้นบนนี้ดูนะ รถไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ใกล้ๆเลยนี่ มันปีนไม่ได้โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพัดหน้าก็ได้นะรูนนี่ไม่เป็นไรนะ ก็ไปต่อเลยครับ สมควรสมควร อ้าวเหรอขวดน้ำคงมันโดนยึดโทรศัพท์นะร้องเลยนะไม่น่าเชื่อ ว่ะจำได้ต้องขึ้นทางนี้ ต้องเร่งเครื่องนะเร่งเครื่องขึ้นไปไต่เขามา นี่ buggy ก็มีคุณสมบัตินะ นี่ buggy ไต่ไม่ขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวลองเดินก็ ขึ้นไม่ได้ว่ะ buggy ขึ้นไม่ได้นะโอ้เร่งเครื่องเป็น speed นะ ไปแล้วไปแล้วขึ้นไหมโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดไปฉากที่ไปหามิราโดนะโอเคนะครับโอเคทุกคนมิราโดก็ไม่หาไม่เจออีกนะโอเคเราต้องมา fight ในสมรภูมินี้เนาะอยากลองบิน94ว่าโหดขนาดใส นะโอ้ราชาปืนพกครับ BP บีสันนะราชาปืนพก นี่ปืนพกบีบีสันตั้งแต่ red dot ก็เป็นอย่างเงี้ย เออบีสันไม่มี red dot นี่หว่าเดี๋ยวฟาร์ม red dot ให้บีสันดีกว่า อ๋อนี่อะไรนี่อะไร อ๋อเก็บเสียง หา red dot ได้บีบีสันกันดีกว่า red dot red dot เฮ้ยปืนพลุ ปะโถไอ้ ปัง ต้องมีคนมาแน่ต้องหาเหลี่ยมซิกซิกดีๆเออนี่มันมีเหลี่ยมซิกนี่หว่า ถึงจะรอด ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว อย่าลงบนหลังคาบ้านละกันขี้เกียจเก็บ เครื่องบินหลายลำอย่างวะ นู่นอะไร โอ้ใกล้ๆเราก็มีเหรอ เอ้า ใกล้ๆเราก็มีทุกคน นั่นน่ะไอ้ขาวๆข้างบนอ่ะเออใกล้เราก็มี ลง เอา เวนรูนี่กู no ต้องเอาบักกี้มาไต่ ไม่เอาบักกี้มาไต่น่าจะเอาไม่ได้ ต้องมักกี้ ข้างๆเราก็มีนี่จำได้ เออมันเนียนมากเลยคนดูขาวๆเนี่ย ดูซิมันจะมีอะไร ดีมีรถต่อ ไม่มีรถต่อคงแย่ ต้องถอยหลังเข้า ต้องถอยหลังเข้าเนาะโอเค เรียบร้อย โอเคพอดีอะมาลง AW QBS A ดับเหรอเฮ้ย A ดับเหรอ A ดับกับวินก็ทิ้ง A ดับโอ้ A ดับอีกแล้วตายแล้ว A ดับ โอเคไม่เอาวะเอ้ A ดับเหรอ เราไม่มีคูณ8เลยทุกคนเรามีแค่คูณ94โอเคไม่เอาก็ได้นะ QBS ก็สุกสอง โอเคครับเดี๋ยวก็ไปอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ Free Fire กับ PUBG มันก็อยู่กันได้เนาะมี P90 จาก Free Fire เข้า PUBG ด้วยนะฮะไม่น่าเชื่อเลยนี้ จะลองเล่นกันดูนะเป็นไงนะเอาเข้าเกมเลยมา โอเคไป go go เมื่อกี้ก็ตายนะสมควรแล้วยังไม่โหลดทีลืม โอเคไหนก็มานี้ก็ประกาศรับคนเข้า clan กันเลยนะ คือมาโฆษณา clan ตัวเองนะว่า clan ตัวเองคนเต็มยังไม่รู้นะ ทุกคนดูก่อนคนเต็มยังอ่ะอุ้ย31 60เนาะ ก็ หัวหน้าทีมก็ S E S นี่ก็เร่งเอ็ดนะ โอ้โหแต่ละคนนี่เว้น <laughs> เนาะ ก็รับคนเข้า clan นะครับ EBS Ember Spirit นะ นะ ระดับไปนะจะไม่ได้ละ ไทยกันคนเดียว หวานฝ่านะ โหดโหด นะโอเค เนี้ยนะรับคนเข้าแคลนก่อนเสร็จยังนี้ โอเคครับเอาทีมได้ใหม่เลยเนาะ โก้ อยากรู้90มันเป็นยังไง <laughs> อะไรฝั่งตรงข้ามเป็นใครอะบอทอะ วันแรกไงเจอทีมบอทเลยโอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วดีเยี่ยมเลยทุกคนดีเยี่ยมเลย ตาแรกก็เจอบอทแล้ว สิงเจ้าท่า มันจะเป็นไงว่างงปี90ไม่รู้ปืนอะไรก่อน อู้ ไอ้บอท โอ้ปี90เป็นเงี้ยเนี่ย โคตรโคตรบอท เดี๋ยวรู้แล้ว สูตรเดิมสูตรเดิม ปึ้มตาย โอ้ทุกคนเป็นอย่างเงี้ยลองเลย
Team is in the lead.
อ๋อเดี๋ยวแค่ลองเล่นแค่ลองเล่นอันนี้แค่ลองเล่น เออใช่ฝั่งนี้มันได้เปรียบนี่หว่าไม่ได้เปรียบสิ เออได้แล้ว ยังไม่กดยิงก็ได้แล้วโอ้โหจังเลย เดี๋ยวยิง อ๋อบางไม่เหมือน PUBG ไม่เหมือน Free Fire เนาะโอเค อัปเดตคงจะมีแค่นี้นะ PUBG ก็เดี๋ยวรอหาอัปเดตเพิ่ม โอเค victory นะทุกคนโอ้กว่าจะผ่านมาได้เนาะ โอ้ตายแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อัปเดตดีมันดีเจ๊งดีเยี่ยมเลย